บอกว่าสู้ๆนะ
ใช่ก็เขาก็บอกทุกครั้งหรือเปล่า
ก็นั่นแหละเป็นเพราะคุณพูดไงมันเลยโหดเห็นไหม
เก่งตลอดเลย
หมับเขาให้
เป้ง
เฮ้ย
ถ่ายรูปก่อน
ไอ้ส่งตามมาก่อน 1201ครับ
สรุปเป็นเรื่องส่วนตัวเหรอ
ปล่อยไปเรื่องส่วนตัวไปได้อย่างเงี้ย เรื่องของผู้หญิงอะ
แบบนี้ไม่ได้นะเว้ยโทนี่
เฮ้ย นั่นพี่เรื่องส่วนตัวอีกคนหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับคนอื่นหรือเปล่า ชื่ออะไรครับ
ชื่อ After
After ตัวอะไรบ้างครับ
After ภาษาไทย
เอาเป็นผมเอาผมเขียนตามที่ผมรู้แล้ว
โอเคครับ
นี่ถูกไหมครับถูกไหม เฮ้ย
คุณ
อืม
ทวงกอดอะ
ทีนะ
สองที
ก็ติด MVP ทุกครั้งเลยใช่ไหม
มันติดเองคุณ ไม่ได้ดึงแต่มันตึงเอง
อยากหย่อนไหม
ไม่ได้ดึงแต่มันตึงเองอะคุณ
อยากหย่อนไหม
อะไรนะคะ
แล้วมันตึงแล้วอยากหย่อนไหมคะ
ไม่อยากหย่อนค่ะ ก็ก่อนซ้อมคุณบอกว่าอะไรอะ
อะ
ก่อนไปซ้อมคุณบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
คุณบอกว่าสู้ๆนะ
ใช่ก็เขาก็บอกทุกครั้งหรือเปล่า
ก็นั่นแหละเป็นเพราะคุณพูดไงมันเลยโหดเห็นไหม
เก่งตลอดเลย
หมับเขาให้ เนี่ยเก็บอีกทีนึงไว้ก่อนก่อนไปจะได้กอดก่อนไปแข่งฮะ
คุณคะเดี๋ยวก่อน
ฮะ
คุณแข่งกี่โมงคะ
แข่งประมาณ4 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่มเหรอคุณเขาจะแทงอ่ะเขาแทงกับคุณได้ไหม
ใช่คุณ คุณจะเล่นคู่ไหน
เขาจะเล่นเดี๋ยวเขาดูแป๊บนึงนะ
แรปรถพี่นะ อาคิมิโนโตะ
แทงเลสคู่ที่สองอะค่ะ10,000
เลสซันโตเจออันแฟร์เหรอคะ
ใช่ค่ะแทงเลส10,000คู่ที่สี่เอาซัมเดย์ค่ะ20,000
โอเคค่ะ
คู่สุดท้ายด้วยค่ะคุณเดี๋ยว
โอ้โห คุณจะไม่เก็บตังค์ไว้เลยใช่ไหม
ไม่โนโตจะ BC เอา BC 10,000ค่ะ
ทำไมมีแต่คนแทง BC คุณบอกก่อนนะอยู่
โอเค
BC อะมือแตก
ทำไม
วันนี้โนโตเลียสมา
จริงหรอ
ถูกอีกาจะบินเป็นฝูง
อยากมือแตก อยากมือแตกกันเลยอ่ะ ถอดรองเท้าหน่อย
กะมือกูแตกเลยดิ
โอเคเดี๋ยวค่ะ
ผมว่าน่าจะมีเรื่องสองคู่หรือเปล่าครับ มีทั้งคู่พี่รับและคู่พี่ผมนะเดี๋ยว
ได้ออกมารับไม่ได้อ่ะ
ใครคะ
นี่ไง
นี่ครับ
ทำไม่ได้เลยนะ
อ๋อ
อันนี้ผมขอเป็นเรื่องส่วนตัวอีกคู่นะ
โอ้โหอ่าได้1-1ตามสบาย
คุณถามจริง
สุดยอดว่ะเชี่ย
มาดิ
หยิบไม้มาคุณ
เชี่ยสุดยอดว่ะ
ผมเล่นพี่สก็อตแพ้
คุณเอ้ย
เอาทีปุ๊บเรียบร้อย
นี่
เออ เป้ง
เฮ้ย
ไปนอนโรงพยาบาล เธอ
ถ่ายรูปก่อน ไอ้ซายมึงถ่ายรูปดิมาหามุมถ่ายรูปดิเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเขากดหมอดูดิดูดิหน้าแทบแนบล้อเลยไอ้ซายเร็วไอ้ซายเร็วส่งให้พี่ด้วย เออ ตอนนี้เดี๋ยวพี่มา ขอขิงหน่อยขอขิงหน่อย โถคนดูที่ผ่านมันมาที่ผ่านเฮ้ยเฮียลนเฮียโลกเฮียอะไรแหละที่ผ่านมาผมอ่อนให้ ท่าไหนวะ เตรียมท่าไว้กัน ท่านี้เหรอโอเค คุณหมอครับ
มาเลยค่ะ
นี่ค่ะ
มีไหมนะ มี
คะมีค่ะ
ขออนุญาตใส่บิลนะครับ
ครับผม
ว่าอะไรเคสมันเครื่องเราเขาเอาทิ้งมา
ไม่ได้เลยอะ
มีแก๊งไหมคะ ฮัลโหลค่ะ
มีแก๊งค่ะ มีแก๊ง
มีแก๊งเนาะ
โอ้เราข้าวมาเลย เพิ่งกินข้าวอ่ะ
ขออนุญาตใส่บิลนะคะ
หมอไปยืนเตียงไปยืนเตียงนู้นแล้วทำท่านี้ไป นี่เตียงข้างนี้
เลือดเขาไม่เต็มเหรอ
เออเนี่ยหมอยืนนั้นแหละ
ไม่หมอไม่ หมอไม่
เปล่า
หมอมีปัญหาอะไรไหม
เอ้าหมอคิดว่าแบบส่งสัญลักษณ์ไง
หมอครับหายแล้วครับ
เหมือนกันไม่ชอบเรื่องตัว หมอครับจริง ไปขี้มูกหน่อยครับ ไปขี้มูกหน่อย คนไข้เลขอะไรอ่ะ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
อยู่ไหนเราจะร้อนหนักครับ
แบลแบลแบล แบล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  แบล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 
วันนมไปหน้า
เลขอะไรอ่ะ
ขอแบ้ใครคะ เดี๋ยวเตะเลย
ฮะอะไรอ่ะ
แบ้ใครเมื่อกี้แบ้ใคร
แบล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 แบลแบล
ชีมีโนโต
แบลแบลแบล
คุณหมอคะหายแล้วค่ะ
แบลแบลแบล
นี่ครับนี่
ยาใส่บินครับ
อืม สามรอบขาดทุนไปซะ ห้ารอบไอ้เกียวชุบไม่นับเดี๋ยวก็
เดี๋ยว บอกนะครับเดี๋ยวใส่บินไปยังบินมันเข้าพี่900
อืม
พี่แจ็คพี่ไปใส่พี่วาไป900
เอ
แต่พี่บิน
อ
600
อะไรคุณ
ใช่คน
มันไม่อยากเล่นลิ้นนะเดี๋ยวชนะแค่นั้นแหละ
ก็ปล่อยให้ตีอ่ะเอ
ใช่พี่
ใจควักไม่ทันก็พูด
เอ้ยปล่อยให้ตีตั้งหกทีอ่ะ
เย้
แชท
เฮ้
ฮัลโหลครับ ครับผม ใช่ครับใช่ครับพี่วางไว้บนเสาหน้าบ้านได้เลยครับขอบคุณครับ
ว่าแต่คุณเป็นลมแดดเหรอคะ
ครับ มีหมูไล่ตีกันสิ
นอนโรงพยาบาลพี่เดี๋ยว
ฉันรักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
ตกน้ำเหรอ โอเคโอเค
เธอจะอยู่มา
เหลือกี่เหลือเยอะ
อันนี้เหรอ่ะ มีคนขี้โกง ชนะไม่ได้ก็ต้องโกง
ท้อเลยเหรอ
ชนะไม่ได้ก็ขี้โกง
เข้าจนท้อเลย <laughs> เกี้ยวหายแล้วเกียว อืมคือ อยู่ไหนยีนอยู่ไหน หลังโรงพยาบาลเหรอ
ทำไมเขาไม่อ่ะเขาไอ้นี่ยังวะ เขาไม่หัวร้อนเหรอวะคนดู หมอครับ
เดินตามทำไมจะแทงปะเนี่ย
อะไรนะคะ
แทงปะเนี่ยคุณจะแทงเขาปะเนี่ย
เขาจะแทงคุณทำไมอ่ะ เขาชนะคุณได้แบบสบายๆทำไมเขาต้องแทงคุณนะ
อ้าวคุณ อยากตายไหม
เขาชนะคุณได้แบบสบายๆทำไมต้องแทงคุณด้วย หึ
อยากตายไหม
อยากได้ เพลงนี้เขาให้สก็อตนานแล้วเปิดไปแล้วครับ อันนี้เปิดไปแล้วครับผม เปิดไปนานแล้วด้วยเพลงละลายเนี่ย คุณแป๊บนึงไปล้อแรปก่อน
เฮ้ยพี่น่ารักจังเลยอ่ะ
แรปแรปพี่ขอลองเปลี่ยนท่าเถอะ
ครับ ทำไมอ่ะ
มันท่ามันแมนไปอ่ะ ท่าโคตรปั่นเลย
ท่าโคตรเท่พี่
ไปแล้วเจอกันเจอกัน
ครับ
So I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this.